สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแนวทางการอัพอาวุธ Exclusive Item นะครับผมหรือว่าอาวุธประจำตัวของตัวละครแต่ละตัวกันนะครับ ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยจะควรอัพถึงเลเวลเท่าไหร่ และจุดเปลี่ยนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะรวมถึงการหาไอเทมเหล่านั้นมาทำการอัปเกรด แล้วก็จะเริ่มอัปเกรดได้ตั้งแต่ตอนไหนด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม AFK Journey กันด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวของ Exclusive Weapon กันก่อนเลยละกัน หรือว่าอาวุธประจำตัวของตัวละครแต่ละตัวนั่นแหละนะครับผมว่าเราจะเปิดระบบอาวุธประจำตัวของตัวละครตัวนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ จะยกตัวอย่างเป็นตัวละครที่ทำไปแล้วละกัน อย่างตัวของลิลลี่เมย์ละกันนะครับ
うん。近くに敵はいないね。
โดยการทำให้ตัวละครได้รับตัวของอาวุธประจำตัวของตัวละครเหล่านั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือการเลื่อนขั้นตัวละครตัวนั้นๆ ให้กลายเป็นตัวระดับเทพนิยายบวกนะครับ หรือว่าปลด skill ที่ 5 ของตัวละครเหล่านั้นก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นตัวละครตรงนี้เนี่ยก็จะปลดอาวุธประจำตัวของตัวนั้นๆ ให้เองโดยอัตโนมัตินะฮะอ่ะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่เราควรจะรู้เอาไว้ โดยวิธีการอัปเกรดตัวละครหรือว่าการปลดตัวละครเนี่ยก็จะมีแบ่งแยกเป็น 2 ระดับก็คือระดับ S แล้วก็ระดับ A จะใช้ไอเทมที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลย อย่างเช่นตัวละครเกรด S เนี่ยเราจะเอาตัวละครที่ซ้ำกันจำนวนไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเราเปิดมาได้ตัวแรกเป็นมหากาพย์นะฮะ เราเอาตัวที่ 2 ที่ได้ซ้ำมาก็จะกลายเป็นวิญญาณ ก็อัพขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็นตำนานละนะครับ แล้วก็พอได้ซ้ำมาอีก 2 ตัวเนี่ย ก็จะกลายเป็นตัวของเทพนิยายนะครับ แล้วก็พอซ้ำอีก 2 ตัวเนี่ย ก็จะกลายเป็นเทพนิยายบวก และขึ้นไปถึงขั้นเหลือเลิศได้นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะทำตัวระดับ S ให้ขึ้นเป็นการปลดอาวุธประจำตัวเนี่ย ก็จะต้องใช้ทั้งหมดตัวซ้ำ7ตัวด้วยกันนะครับ อ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะขอโทษทีนะฮะ ไม่ใช่ 7 ตัวนะ ก็คือทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะปลดล็อกอาวุธประจำตัวของมันอย่างตรงนี้ก็คือยังล็อกอยู่นะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าต้องเลื่อนระดับเป็นเทพนิยายบวกเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนก็ถามกันมาว่าตัวละครตัวไหนเราจะอัพอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยให้มันขึ้นในระดับไหนดี เพื่อที่จะไม่ให้เปลืองทรัพยากรมากจนเกินไป ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงกันก่อนเลยละกันนะครับว่า ตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ย มันสามารถอัพเป็น base พื้นฐานอยู่ที่บวก 5 ได้ ตามปกติเลยนะครับผมเนื่องจากว่าการตีบวก 1 ถึงบวก 5 เนี่ยสิ่งที่มันใช้นะครับผมก็จะเป็นตัวของแก่นสีฟ้า อันนี้ก็คือถ้าหากเกิน 5 ขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวของแก่นสีทองและซึ่งแก่นสีทองเนี่ยจะค่อนข้างหายากกว่านะครับโดยแก่นสีทองเนี่ยจะตีได้ถึงระดับบวก 15 นะครับผมและหลังจากบวก 16 เป็น และหลังจากบวก 16 ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มใช้เป็นแก่นสีแดงแล้วซึ่งมันจะใช้จำนวนที่ค่อนข้างเยอะกว่า แล้วการบวก อาวุธประจำตัวเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลอะไรให้กับตัวละครบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือในแต่ละเลเวลเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มค่าสถานะพื้นฐานให้กับตัวละครเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการเพิ่มเลือด เพิ่มโจมตี ความเร็วในการโจมตี เปอร์เซ็นต์การตีติด critical หรือค่าทะลวงนะครับ และถ้าหากว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวละครสายนักรบหรือว่าตัวแท้งเนี่ย มันก็จะส่งผลในเรื่องของการเพิ่มค่าพลังป้องกันอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ซึ่งมันก็จะทำให้ค่าสถานะพื้นฐานของตัวละครเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้เองนะครับผมการอัปเกรด ตัวของอุปกรณ์ประจำตัวเนี่ยก็ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษ 1 อย่างเพิ่มเติมด้วย
近くに敵はいないね。
นั่นก็คือการไปปลดล็อกในเรื่องของ skill ตัวละครตัวที่ 5 ตัวนี้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะมีการปลดล็อกตัวของความสามารถให้เลเวล skill เนี่ยเพิ่มขึ้นจากการที่เรานั้นทำการอัพอาวุธตัวละครนะครับทุกๆ 5 เลเวล อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราปลดล็อกไอตัวละครตัวนี้เป็นเทพนิยายบวกเลย โดยที่อาวุธประจำตัวยังไม่เปิด เขาก็จะทำให้ตัวของความสามารถของ skill ที่ 5 เนี่ยทำการปลดล็อกก่อน ต่อมาเมื่อเราทำการอัพบวกถึง 5 เลเวล ก็จะทำให้ skill เนี่ยกลายเป็น skill level ที่ 2 ก็จะได้ผลของเอฟเฟกต์อันใหม่เพิ่มขึ้นมา ขั้นที่ 3 ก็อัพเป็นเลเวล 10 ก็จะมีปลดล็อก skill เพิ่มขึ้นมานะครับ ความสามารถใน skill นั้นๆแหละ และสุดท้ายก็คือขั้นที่ 15 นะครับ ก็จะส่งผลให้ความสามารถเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปอีก 1 ระดับนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ โดยบางคนเนี่ยก็ถามกันนะครับว่า เราเนี่ยจะอัพตัวของเลเวลอาวุธประจำตัวของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยให้ไปถึงขั้นไหนระดับไหนกันบ้างนะครับ ถึงจะดีหลักๆตรงนี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำลำดับการปั้นละกันนะครับ แต่ว่าจะพูดให้เราฟังแล้วก็ให้เราเข้าใจง่ายว่า เราเนี่ยจะไปอัพตัวละครอาวุธประจำตัวตัวนั้นเนี่ย ถึงระดับที่เท่าไหร่ดี มันถึงจะค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรจนเกินไป ยกเว้นตัวละครตัวนั้นคุณจะอวยจริงๆละกันนะครับอ่ะหลักๆก็คือให้มาดูตัวของ skill ตรงนี้แหละ skill ที่ 3 ซึ่งตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวของลิลลี่เมย์ละกันนะครับ ซึ่งตัวของลิลลี่เมย์เนี่ยเขาจะมีความสามารถที่จะ boost ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นความสามารถพื้นฐาน แต่ถ้าหากว่าเราอัพถึงอาวุธเป็นเลเวล10 แล้วก็ปลดเลเวลขั้นที่ 3 เนี่ย มันจะทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้งนะครับผมในการที่เขาเนี่ยร่ายระบำพายุฝน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยเงื่อนไขของการอัพตัวของเลเวล10เนี่ยมันเป็นแบบไหน แล้วถ้าหากว่าอ่ะอย่างเนี้ยก็คือการใช้ skill พายุฝนเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นใช่ไหม เราก็มาดูว่า skill พายุฝนเนี่ยเป็น skill อะไร ตอนที่เราใช้งานเนี่ยมันเป็น skill หลักที่เรารู้สึกว่ามันมี Impact ในการต่อสู้ไหม ซึ่งสำหรับลิลลี่เมย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวของ skill ที่มี Impact ในการต่อสู้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ต่อเนื่อง แล้วก็หลายครั้ง และเป็นอมตะด้วย การที่เพิ่มจำนวนมาให้ทั้งหมด 2 ครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้ดีขึ้นอีกนะครับ โดยเฉพาะในการลง arena เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าสามารถเก็บศัตรูได้ทีเดียว 5 ตัวเลยในการกระโดดเพียงครั้งเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้การปลดอาวุธของลิลลี่เมย์เนี่ยไปถึงเลเวล10 นั้นจะค่อนข้างคุ้มค่ากว่า แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจากขั้นที่ 10 ไปขั้นที่ 15 เนี่ยก็ต้องชั่งใจดูแล้ว เพราะว่าเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกเดียวกันกับตัวของการตีบวก 5 แต่เพียงแต่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาแค่ 2%ตรงนี้เราก็ต้องมองว่ามันจะคุ้มค่าในการที่จะเอาตัวของแก่นสีทองเนี่ยมาอัพตัวละครหรือเปล่า นอกจากอวยนะครับ อันนี้ก็คือผมแค่อวยเฉยๆแหละ ผมก็เลยอยากจะอัพให้มันขึ้นเป็น 15 นะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นตัวนี้ผมแนะนำว่าอัพแค่ขึ้นขั้น 10 ก็คือเพียงพอแล้ว อันนี้ก็คือสำหรับตัวของลิลลี่เมย์ที่จะยกตัวอย่างให้ดู หรือตัวละครบางตัวนะครับผมอย่างตัวของโอดี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะ
んどうもです、ボス。
อัพมาเกือบจะถึงตรงนี้กันแล้วด้วยซ้ำนะครับ ตัวของโอดี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่เขาเนี่ยจะสามารถ instant kill ศัตรูได้ เมื่อเขาปล่อย ultimate ไปโดนศัตรู และเวลาที่เขายิง stack พิษไปเนี่ย มันจะทำให้ stack พิษเนี่ยมันเพิ่มเร็วขึ้นใช่ไหม จาก 5.2 ก็กลายเป็น 5.7 เมื่ออัพถึงเลเวล 5 เป็น base พื้นฐาน แต่ว่าตัวของโอดี้เนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่ต้องการใช้ skill ultimate ก่อน ครั้งหนึ่งเป็นอันดับแรกเพื่อที่จะทำให้ตัวมันเก่ง เพราะฉะนั้นโอดี้เนี่ยจะเริ่มเก่งเลยนะครับผมก็ต่อเมื่อการตีอาวุธมันขึ้นบวก 10 เพราะว่าการตีบวก 10 เนี่ยมันจะทำให้มีค่าพลังงานเริ่มต้นที่ 600 หน่วยทำให้ตัวของโอดี้เนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของโอดี้เนี่ยเก็บ kill ศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะในเรื่องของการดูว่าถ้าหากว่าเราจะต้องอัพอาวุธประจำตัวตัวละครตัวไหน จนถึงขั้นไหนดีนะครับผมถึงจะส่งผลในเรื่องของความสามารถให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้น แต่ในเรื่องของค่า status พื้นฐานตรงนี้เนี่ยถ้าบางคนมองแล้วว่าค่า status พื้นฐานเนี่ยมันก็จำเป็นสำหรับการเล่นอย่างเช่นตัวที่เราเล่นบ่อยๆ หรือตัวสำคัญสำคัญที่เราจะนำไปเล่นในประจำประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ arena ที่ใช้อยู่ตลอดอยู่แล้ว หรือว่าคอนเทนต์ตีบอสที่ใช้เป็นตัวหลักอยู่แล้วอะไรพวกนี้ก็สามารถอัพเพื่อเพิ่มค่า status พื้นฐานให้ตัวมันด้วยก็จะดี ถ้าหากว่าของเหลือ แต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเทมเนี่ยมันไม่ค่อยเหลือหรอก ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวของตัวเกมจะแจกของรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตัวของแก่นสีทองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ตัวของแก่นสีทองในการเลื่อนอัพเลเวลอาวุธประจำตัวเนี่ยแนะนำว่าพยายามกระจายตัวละครอัพไปก่อนจะดีกว่านะอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะเพื่อให้ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะสูงมากขึ้น หรือตัวสุดท้ายที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวของโรวานละกันนะครับ อย่างตัวของโรวานเนี่ยถ้าหากว่าเราอัพขั้น5เนี่ยมันจะ heal แล้วก็ทำให้ตัวละครที่โดน heal เนี่ยก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราอัพอาวุธเป็นเลเวล10เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยจะเติม potion แล้วก็มันจะกลายเป็น potion ระดับสุดยอด ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยทำงาน1ครั้งในการต่อสู้ โดย potion สุดยอดเนี่ยมันก็จะวางแล้วก็ทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดภายในทีมโดยปกติแล้วเนี่ยโรวานจะเป็นตัวหนึ่งที่ heal หมู่ไม่ค่อยเก่ง แต่พอเป็นอาวุธเลเวล10แล้วเนี่ยเขาก็จะ heal เก่งขึ้นอะไรขึ้นนะครับ หลักๆให้ดูตัวของ skill พวกนี้แหละเป็นหลักนะครับ ผมว่าควรจะอัพถึงขั้นไหนดีเนาะส่วนในเรื่องของลำดับที่เราเนี่ยจะอัพตัวละครตัวไหนดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่ ID ของเราแต่ละคนมากกว่าเนาะว่าตัวละครของเราเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือ ตัวละครตัวไหนที่เราเปิดเป็นเทพนิยายบวกแล้วก็ปลดอาวุธประจำตัวได้ก่อนนะครับถ้าหากว่าปลดได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดูว่าไอตัวละครตัวถัดไปเราเนี่ยเราจะปลดได้เร็วหรือช้ามากน้อยแค่ไหน ถ้ารู้สึกว่ามันปลดได้ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ก็คือก็เตรียมของอาจจะเอาไว้ครับให้ตัวที่สำคัญก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าหากว่ามันดูแล้วเนี่ยเอ้ยกว่าจะปลดเทพนิยายตัวที่2เนี่ยก็อัพตัวนี้เนี่ยให้มันเป็นเลเวล10ไปก่อน เราก็คงจะเพียงพอในการเก็บไอเทมเนี่ยเพื่อที่จะอัพตัวถัดไปที่มันกำลังจะตามขึ้นมาได้อยู่ดีนะครับผมอ่ะสับตรงนี้เนาะแต่ว่าการอัพเกิน10ขึ้น15เนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พิจารณาแล้วว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่จะกระจายอัพที่เลเวล10ไปทุกๆตัวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้ตัวละครหลายตัวจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่ทำเป็นแบบว่าเทพนิยายบวกหลายๆตัวแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยแล้วไอเทมเหล่านี้เนี่ยจะหาได้จากที่ไหนบ้างในการอัปเกรดตัวละคร หรือว่าการอัปเกรดอาวุธประจำตัวของเขานะครับผมโดยหลักๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์ที่เราจะได้รับตัวของแก่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีทองเนี่ยหลักๆจะมาจากการตีบอสซะส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของรางวัลประจำวัน นะครับในการจัดอันดับยิ่งมีอันดับสูงนะครับผมก็จะได้แก่นจำนวนมากนะครับก็จะมีแก่นสีฟ้าแก่นสีทองติด 1-10 นะฮะติด 11-12 ติด 21-50 อะไรพวกเนี้ยก็จะได้แก่นสีฟ้ากับสีทองมาแต่ถ้าหากว่าต่ำกว่านี้ลงไปเนี่ยแก่นสีทองเนี่ยก็จะได้มาเป็นเศษซึ่งเศษเนี่ยเราจะต้องรวบรวมให้ได้ทั้งหมด10 เศษนะครับผมเพื่อที่จะนำไปอัพเป็น1ก้อนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องตีเรื่อยๆตีทุกวันนะครับเพื่อเก็บนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้แล้วว่าไอ้ลูกสีฟ้าเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าลูกสีทองเยอะมากนะครับแล้วลูกสีทองเนี่ยก็จะอัพตั้งแต่ขั้นที่6จนถึงขั้น15นะครับส่วนขั้นที่16จนถึง25เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องใช้สีแดงเนาะซึ่งสีแดงเนี่ยจะต้องไปหาในคอนเทนต์อื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้มาต่อมาจุดที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้ากาชานะครับซึ่งกาชาเนี่ยจะได้จากกาชาตัวของสถานีดวงดาวจากการเปิดแสงมืดนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่เราจะเปิดแสงมืดแล้วก็ได้พวกแก่นพวกนี้มาแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้รับอยู่อย่างเช่นแก่นสีทองเนี่ยก็โอกาสแค่
爪にご用心。
0.5% เองที่จะได้จำนวน5ก้อนนะหลักๆเนี่ยก็3เปอร์ได้แค่ก้อนเดียวเองตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะว่ามันจะได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่ผมได้แก่นสีทองแล้วก็แก่นสีฟ้าตรงนี้เนี่ย เป็นจำนวนมากก็จะอยู่ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆภายในเกมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเกมเนี่ย ให้พวกอีเวนต์พวกนี้มาเล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่อีเวนต์งานแฟร์ดวงดาวแต่งานแฟร์ดวงดาวรู้สึกว่าจะไม่มีนะ งานแฟร์ดวงดาวเนี่ยมันจะมีแค่ไอ้พวกนี้แทนนะฮะพวกลูกแก้วแสงมงแสงมืดอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ก็จะไม่มีไอ้ของที่มันเอาไว้อัพแก่นนะครับแต่ว่าอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่เราเล่นกันไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างตัวของไอ้ปะทะคริสตัลนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเราเก็บคริสตัลไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เอาแต้มมาแลกของในร้านค้าเนี่ยก็จะมีกุญแจสีทองนะครับผมและกุญแจสีฟ้าให้เราแลกอยู่ในการนำไปอัพโดยกุญแจสีฟ้าเนี่ยถ้ามีคนถามว่ามันใช้ในการอัพเนี่ยเยอะไหมตั้งแต่ 1-5 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าใช้ประมาณ150ก้อนนะหรือประมาณ100ก้อนเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ว่าตัวของแก่นสีฟ้าเนี่ยมันจะต้องเอาไว้อัพเลเวลตัวของ skill ขั้นตำนานบวกด้วย แต่อย่างที่บอกไปว่ามันใช้เยอะก็จริงแต่ว่ามันหาง่ายมากๆนะครับอ่ะไอ้พวกกิจกรรมพวกนี้แหละก็คือจะมีมาให้เราเนี่ยเล่นแล้วก็ซื้อเนี่ยค่อนข้างบ่อยหรือว่าอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของบอสเซซาฮาราที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับนี่ในร้านค้าตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มาแลกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอรับของอันดับก่อนเนาะ อ่ะนี่จะอยู่ในร้านค้าตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีอีเวนต์พวกนี้แหละมาให้เราเล่นแล้วก็ได้รับอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคอนเทนต์กิลนะครับกิลอยู่นี่ หาไม่เจอ <laughs> ขอโทษทีละกันนะฮะ อ่ะคอนเทนต์กิลเนี่ยหลักๆเลยก็คือของประจำสัปดาห์นะครับที่เราจะได้จากหีบตรงด้านซ้ายตรงนี้เนาะซึ่งมันจะมีหีบเนี่ยแบ่งแยกเป็น2อย่างด้วยกันนะครับก็จะเป็นหีบกระชากับหีบแก่นที่เราจะได้รับมาอัพอาวุธประจำตัวภายในคอนเทนต์กิลเนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะหลักๆที่ผมจำได้เนี่ยก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับน่าจะไม่มีตรงอื่นแล้วละมั้งแต่คิดว่าถ้ามีตรงอื่นนี่ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยละกันนะครับเผื่อบางทีผมนึกไม่ออกเนาะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูของนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ย ID เนี้ยก็คือเล่นเชิงสายฟรีนั่นแหละเพราะว่าเติมแค่35 บาทไป2แพ็คเองอย่างที่ผมบอกเลยว่าตัวของแก่นทองเนี่ยมันจะหาค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยแต่แก่นสีฟ้าเนี่ยคือมีเกือบ300 อันเนี่ยอันนี้ก็คือต้องรอตัวละครตัวใหม่ๆเนี่ยมันอัพขึ้นเป็นตำนานหรือว่าเป็นเทพนิยายบวกก่อนเพื่อที่จะเอาไปอัพ skill ต่อหรือเอาไปอัพอาวุธประจำตัวต่อนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครตัวไหนที่ผมขึ้นตำนานบวกผมก็ปลด skill ให้มันเป็นเลเวล3ทั้งหมดนั่นแหละนะครับหรือพอเราเนี่ยปลดเป็นเทพนิยายบวกก็ปลดอาวุธให้มันเป็นบวก5ทั้งหมดอยู่แล้วตามปกติตรงนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าการหาแก่นสีฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกไปเนาะส่วนแก่นสีแดงนะครับผมเป็นแก่นสุดท้ายละตรงนี้เนี่ยก็จะบวก16จนถึง25ใช่ไหมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เรานั้นซึ่งเราจะต้องผ่านด่าน 1125 ก่อนแล้วก็เปิดคอนเทนต์นะครับผมก็จะเป็นตัวของบททดสอบแห่งห้วงลึกตรงนี้นะตรงนี้ลืมไปว่ามีพวกแก่นทองแก่นฟ้าด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลที่เราเนี่ยจะทำการลุยเขาเรียกว่าเป็นบททดสอบตรงนี้ละกันนะครับผมสำหรับคนที่เริ่มเข้าซีซั่นกันแล้วซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลตรงนี้แหละเพิ่มเติมมาอัพตัวละครเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ดัน AFK สักเท่าไหร่นะครับเข้ามาวันหนึ่งก็เคลียร์ quest ประมาณหนึ่งแล้วก็ดัน10ด่าน20ด่านก็ออกแล้วก็น่าจะไม่ได้ให้ดูในเรื่องของการดันหอคอยตรงนี้แล้วก็ของรางวัลตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีของเคลียร์รางวัลครั้งแรกที่ถ้าหากว่าเพื่อนในกิลเนี่ยเขาเคลียร์แล้วนะครับผมก็จะได้พวกของจดหมายตรงนี้เอาไปเปิดกาชาเพิ่มเติมด้วยหลักๆก็จะประมาณนี้นะน่าจะหมดแล้วแหละนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะส่วนตัวของหลอดปฐมกาลถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนละกัน อ่ะหลอดปฐมกาลไม่มีนะครับหลอดปฐมกาลก็จะได้แค่พวกกาชาแล้วก็พวก EXP แล้วก็ผง นะครับก็ประมาณนี้แหละน่าจะจบแล้วจริงๆอันนี้ก็คือไม่เหลือแล้วนะครับอ่ะโอเคเนาะถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามละกันก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางในการอัพอาวุธประจำตัวของตัวละครแต่ละตัวและการตัดสินใจในการอัพเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมซึ่งทำไมผมถึงไม่อยากจะจัดอันดับว่าตัวนี้ควรอัพก่อนตัวนี้ควรอัพหลังเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะได้ตัวละครที่ต้องการจะอัพจริงๆอ่ะมันมาช้าหรือว่ามันมาเร็วก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยแต่ถ้าหากว่ามันมาพร้อมกันเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะไปพิจารณาหรือวิเคราะห์ได้เองว่าตัวละครที่เราใช้งานอยู่จริงๆตัวนั้นเนี่ยที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยกับ skill ที่มันจะเปิดให้เนี่ยมันมีความสำคัญที่เราจะต้องอัพและมันเก่งขึ้นไหม นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยผมว่ามันช่วยในการตัดสินใจได้ค่อนข้างดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ